สวัสดีจ้าพี่น้อง จ้ามื้อนี้มาพบพ้อกันกับทั้งช่องอีสานบ้านนาพามวนพี่น้อง พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ได้พบพ้อกันกับคุณแม่ทั้งช่องในคลิปต่อไปนะจ้าพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องเด้อที่ติดตามช่องคุณแม่จ้าขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อง ว้าย โอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งแห้ง ฝนตกตอนช่วงสี่โมงแลง ห้าโมง เดี๋ยวนี้ก็หกโมงแล้วพี่น้อง ตกจนน้ำขังอยู่สาจ้ะ อึ่งฮ้องระงมส้มแซวอยู่นี่ เพราะว่าอยู่นี่บ่บ่จับอึ่งกินจักเที่ยพี่น้อง อยู่นี่บ่จับอึ่งกินจักเที่ยอึ่งมันก็เลยอยู่นำแต่ว่าหม้องอื่นบ่มีเด้พี่น้องหม้องอื่นนั่น งวดก่อนฝนตกนั่นอึ่งออกคนไปหาจับเบิดแล้ว อยู่นี่บ่จับบ่กินจ้ะพี่น้อง อยู่นาไป อยู่นี่บ่จับอึ่งกิน เจ้าของนั่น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 เจ้าของบ่กินก็ให้หมู่เขากินนำแหน่ หวงก้างอยู่ได้เนี่ย บ่ให้ตัวใดมากินนำเลยเนี่ย โอ้ยงัวอีหยังที่เป็นนิสัยบ่ดีแท้ ฮะ อีแม่ตะโปใหญ่ อีแม่ตะโปใหญ่ ให้เขากินนำแหน่ลูก เขาก็หิวคือกันตัวกับมึง มึงก็ยังหิวเนาะ มึงกินจนอิ่มแล้วบ่อยาก สายฝนโปรยปรายพี่บ่าวรู้ไหมน้องคิดถึงจัง ยามฟ้ามืดฝนพรำน้องยังจำคำที่ได้ดี น่ะนมไข่โอ้ย นมนม น่ะพี่น้องเบิ่งนม นมไข่ นี่จะคลอดแล้วได้นมไข่ ไปลูกไปไปกินข้างนอกแม่ใส่ไปข้างนอกคุณ ไม่อยากออกไปกินข้างนอก ฝนตกแล้วมันชื้น ลักษณะนมเป็นเป็นงัวนมย่านพี่น้อง เป็นงัวนมใหญ่นมย่านพี่น้อง ยามเอาลูกกินนมนี่ลักษณะงัวแบบนี้ ลูกกินนมยาก เพราะว่านมเพิ่นใหญ่ ใหญ่แล้วมันก็ ย่านลงเนาะมันก็ งัวน้อยมันก็ ก้มกินบ่ค่อยได้ ช่วงเอาไว้ใหม่ก็ต้อง เอาเข้าซองพี่น้องเอาเข้าซอง เพราะว่าเพิ่นออกปีกายก็ได้เฮ็ดจั่งซั้นเนาะ เอาเข้าซองจนกว่านมจนกว่างัวน้อยสิช่วยตัวเองได้กินได้ เอานี่เอาสองหน่วยเอาไปกิน
ขอบคุณครับ บักม่วงนี่หยังคือเป็นหน่วยจังซี่
นี่มะม่วงอันนี้
เออม่วงนี่หยัง
เอาแม่อันทางเฮาอัน
แซ่บอยู่เด้
ตัดกินแล้วแล้ว
เบอร์ใดแห้ง
บ่รู้คือกันเด้อบานแม่บ่ได้อั่น
ผู้ใดแจกให้ผมกาบ่ได้บ่ครับ
<laughs> เอาเขาแจกอยู่บ่ทางนี้คือบ่ฮู้
แล้วก็อยู่สว่างอยู่เด้
อุ้
ข่อยบ่ทันได้เมียบ้านอยู่ข่อยเมียมื้อนี้ล่ะ
ยฝน ฝนตกเมื่อคืนนี่อันจนได้อันเอาปลามาปล่อยปลากระดังดีดี ฝนตกปุ๊บมาเลย
ข้าห้วยหลัวก็แห้งคือเฮานี่เขาว่า
รวมแล้วมันจักถุงละหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบหกสิบเจ็ดถุง เจ็ดถุงสองพันที่จริงมันต้องเงินยี่สิบถุงสองพัน
ธรรมดายี่สิบห้าถุงสองพันถุงน้อยๆนะแต่ว่าจำนวนปลามันบ่ได้หลายจังซี่ดอก
แม่นจ้ะมันสิเป็นถุงน้อย
แม่นบ่
ถุงคนละเบอร์ตัวละถามผู้ขายนี่
อืมอืมอืม
เดี๋ยวหน้าเจ้าก็เห็นดอก
เอาอันถุงอันนั้นมาให้เราเบิ่งก็ถุงไว้ใส่บักม่วง
เดี๋ยวหน้าเจ้าก็เห็นดอก
อืม
เที่ยวหน้าสิเห็นจ้ะ
พี่น้องเอ้ยเอาปลาลง ปลาสิบเจ็ดถุง ลงปล่อย คืนฝนตกแห้งจ้ะพี่น้องช่วงสี่โมงห้าโมงเนาะตก สามชั่วโมงสี่ชั่วโมง มีน้ำขังอยู่สาละพี่น้องแต่ว่าสานี่บ่ปล่อยดอกสานี่นั่นมันมีปลาดุกอยู่จะเอาปลาดุกลง อืมสิกินกันเนาะบ่กินกันมันก็เฮ็ดให้ปลาน้อยบ่ได้กินอาหารปลาดุกแย่งกินเบิด จ้าพี่น้องสิไปปล่อยอีกสาหนึ่งจ้าพี่น้อง ปล่อยปลากันเลยจ้าปล่อยปลานิ่นจ้าพี่น้อง ปลานิล ปลานิลประมาณสามร้อยสี่ร้อยตัวพี่น้อง ไปสู่ชีวิตใหม่ เจริญแข็งแรง ปล่อยปลาสิบเจ็ดถุงพี่น้อง ปลานิ่นปลาในปลาอีสบ นอกไข่อึ่งเต็มสาเมื่อคืนนี่ห้องแล้วง่อมส้นแซว มันออกมาเซิ่งกันเนาะมันกับไข่ หัวแต่มีน้ำพี่น้องหัวแต่มีน้ำขัง อารถขายปลากับแม่นมาเลยตื่นเช้ามา คันมีน้ำอีหยังก็ดีเบิดพี่น้องอีหยังก็ตามมาพี่น้องมึงสังเกตเบิ่งนี่ หอยก็เต็มอยู่นี่พี่น้องนี่ น่ะหอย หอยก็เต็มพี่น้องหอยก็ดีใจ ออกมาเต็มเลย อู้ยาวไปพุ่นพี่น้องยาวไปพุ่นสา หอยเต็มเลยสองฝั่งพี่น้อง หอยนี่ก็คือเอามาเลี้ยงไว้ทุกปีเนาะ เลี้ยงแบบบ่กินพี่น้องตายก็ตายไป ย่างก็อยู่ในสาไว้ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ยนี่ แม่นหมดเลยหอยพี่น้องนี่ แม่นหมดเลยนี่หอยหอยหอย หอยจูบ แม่นหมด เต็มไปเบิดน้ำฟังพี่น้อง